เร็ว แรง ตอบทุกไลฟ์สไตล์ดิจิทัลต้อง NT บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT ผู้ให้บริการด้านโทรคมนาคมครบวงจรมั่นใจได้มาตรฐาน NT Broadband อินเทอร์เน็ตเร็ว แรง เสถียรรองรับทุกการใช้งานทั้งทำงานเล่นเกม ดูหนังหรือขายของออนไลน์เต็มสปีดทุกวันคุ้มค่าทุกนาที ใช้แล้วมั่นใจทั่วไทยต้อง NT และอินเทอร์เน็ตมือถือ My by NT สัมผัสความเร็วระดับ ห้าจี สัญญาณครอบคลุมกับซิม My ห้าจี เลือกแพ็กเกจได้ตามไลฟ์สไตล์เน็ตเยอะเล่นยาวไม่มีหยุดโทรในเครือข่าย NT ไม่อั้นสมัครใช้บริการได้ที่ศูนย์บริการ NT ใกล้บ้านคุณหรือโทร หนึ่งแปดแปดแปด รีบเลย สมัครวันนี้รับโปรโมชั่นสุดคุ้มเลือก NT ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน NT สร้างอนาคตด้วยเทคโนโลยี